สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้พี่เป่าจะมาพาต่อยบักเขียบ
<laughs> อุ้ย
ภาษาไทย
ใครตัดผมใหม่เหรออ่ะดูโชว์ทรงผมใหม่แฟนคลับโอ้โหอันนี้ทรงอะไรครับ
ไม่กิน ไคโล
ไคโล ไคโลหัวแหลมแหลม
ไปขึ้น เดี๋ยวขึ้นไปเอาก่อน
โอ้จะตกไหมเนาะ
ไม่ตกหรอก
นะ
มันไม่ตก
นี่ ต้นน้อยหน่าต้นน้อยหน่าโอ้
เมียไปเอามาเอาอีกมา
มา
เรื่องไม้อยู่ไหน
เรียกส้นก่อน เอาไปตามส้นมาสิ
ไม้อยู่แถวบ้าน
โอ้ไม่ใช่ ส้นเอามาแล้วถามส้นดิ
ส้น ไม่อยู่ไหน
อ๋อนี่ไงส้นอยู่นี่ส้นต่อยอยู่เอาไปวิ่ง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  มาครับมาครับ
เดี๋ยวซุปเปอร์ลุงจะกัดหางกูโก้อยู่
เดี๋ยวฝาก โอ้ยหัดกันหางโกโก้ทำไมนะครับเดี๋ยวตามอีกทีนึงนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
คอยเนี่ย คอยเนี่ย
เราไปตีอย่างมันอีก
ยาย โอ๊ยไม่ยากเยอะ
อันนี้ครับ โอ้ยตาย